สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ค่ะกุ๊กไก่จะมาเมาท์มอยฝอยนิยาย ดาราจักรรักลำนำใจค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะเป็นซีรีส์ที่กำลังปังปุริเย่มากใน WeTV นะคะ มีทั้งซับไทยแล้วก็พากย์ไทยเลย ใครยังไม่ได้ดูนะคะ รีบไปดูกันด่วนเร็ว เดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่อง แล้วใครที่เพิ่งได้มาเจอคลิปนี้นะคะ ของกุ๊กไก่ก็สามารถย้อนไปฟังคลิปอื่นใน playlist ได้นะคะ เพราะว่าได้หยิบเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่กุ๊กไก่ไปดำน้ำนิยายเนี่ยนะ มาพูดถึงหลายคลิปแล้วค่ะ แล้วก็มีวิเคราะห์นู่นนี่ด้วยค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่คาใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนางเอกครอบครัวนางเอกที่โดนจับขังคุกค่ะ ใครที่ดูพร้อมแอดที่เป็น VIP นะก็จะรู้แล้วว่า เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้เนี่ยนะมันมีกบฏโซ่ชุนนำโดยคนที่ชื่อว่าเผิงคุณใช่ไหมแล้วก็พระเอกเนี่ยนะแล้วก็พ่อนางเอกเนี่ยก็เดินทางไปรบคือการนี้นะมีพระเอกกับท่านอาชุยเนี่ยนำทัพ พ่อนางเอกมีหน้าที่ไปดูแลเรื่องการขนส่งทองแดงที่อำเภอถงหนิวอำเภอถงหนิวเนี่ยเป็นหนึ่งในอำเภอชายแดนนะ แต่ว่าอยู่ดีๆปลัดอำเภอค่ะ ก็มาบอกกับทุกคนว่านายอำเภอที่ชื่อว่าเหยียนจงในอำเภอถงหนิวกับพ่อนางเอกเนี่ยทำการทรยศขายชาติ แล้วก็จิกเอาทองแดง 2,000 ชั่งเป็นน้ำหนักนะ ไปเข้าร่วมกับกบฏเฉยเลยฮองเต้ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมก็เลยได้แต่ต้องจับขังคนในสกุลเฉิงเอาไว้ก่อน ยกเว้นนางเอก เพราะว่านางเอกเนี่ย ถือว่ามั่นกับพระเอกแล้ว ก็เลยเรียกว่าเป็นคนในครอบครัวของสกุลหลิงไม่ใช่สกุลเฉิง ส่วนเรื่องการสอบสวนเนี่ยนะก็ดำเนินการเป็นทางลับโดยที่มอบหมายให้คุณชายหยวนค่ะ ที่เป็นรองเจ้ากรมนิติบัญญัติ ยื่นมือเข้าไปสืบสวนว่าเรื่องราวที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ฮองเต้ก็คิดแหละว่าพ่อนางเอกนะไม่น่าจะทรยศขายชาติอ่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะอิงตามนิยายนะ ทั้งในอำเภอเหยียนจงแล้วก็พ่อนางเอกเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์โดนใส่ร้ายหักหลัง จริงๆในนิยายเนี่ยนะคนที่เจอกรณีนี้ก็คือคุณลุงว่านนะทุกคนไม่ใช่พ่อนางเอกแต่ว่าเขามีการสลับบทกันคนที่ลงมือเรื่องนี้ไม่ใช่ใครก็คือโหลเปินพี่ชายโหลเหยา โหลเปินที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนมีความสามารถเคยท่องเที่ยวไปทั่วล่าจนสามารถเขียนแผนภาพชัยภูมิที่พระเอกเคยเอาไปได้ไงแต่ว่าโหลเปินเนี่ยที่อยู่ในบ้านของโหลไทฟู่โดนกีดกันจากโหลไทฟู่กับเมียทำให้ไม่ได้รับราชการสักทีทั้งที่เป็นคนมีความเก่งกาจอยู่ในตัวเนื่องจากว่าโหลไทฟู่กับเมียจะเก็บตำแหน่งเอาไว้ให้กับลูกหลานบ้านตัวเองโหลเปินก็เลยได้แต่ออกไปท่องเที่ยวแล้วคราวนี้นะโหลเปินก็คือ วางแผนด้วยการไปหลอกนายอำเภอเหยียนจง ว่าจะช่วยปกป้องชีวิตครอบครัวของนายอำเภอรวมทั้งทองแดงนี้ด้วย ก็คือนายอำเภอเหยียนจงเนี่ยตามนิยายบอกว่ากลัวว่าจะโดนเผิงคุณนะมาบุกตีเมืองซะก่อน แล้วก็เหยียนจงเนี่ยไปเชื่อคำพูดของโหลเปิลเพราะว่าโหลเปิลนี่คือเป็นคุณชายสูงศักดิ์มาจากสกุลที่มีความมั่นคง ก็คิดว่าแบบคงจะไม่มาหลอกตัวเองไง ส่วนพ่อนางเอกหรือว่าลุงว่านในนิยายนะ โดนไปด้วยเหตุการณ์ก็เพราะว่าถ้าตามนิยายพ่อเนี่ยจะได้ไปเห็นว่าในอำเภอเหยียนจงกับโหลเปิลเนี่ยมีการพบปะกัน โหลเปิลกลัวว่าความลับของตัวเองจะแพร่งพราย ก็เลยจัดการใส่ร้ายพ่อนางเอกค่ะ โหลเปิลเนี่ยนะจัดการฆ่าในอำเภอเหยียนจงทั้งครอบครัว แล้วก็เอาทองแดงเนี่ยให้กับหมาหลงไป ซึ่งหมาหลงคนนี้เป็นลูกน้องของเผิงคุณ หมาหลงเนี่ยก็เอาทองแดงไปใช่ไหมเข้ากระเป๋า แล้วก็ไปช่วยพูดก็คือเอาจริงก็คือทรยศเผิงคุณอีกทีนึงทำให้เผิงคุณเนี่ยตอนหลังก็จะโดนจับนะ แล้วก็คล้ายๆว่าแบบยอมแพ้อะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยความดีความชอบเนี่ยก็คือจะไปตกอยู่กับโหลเปิลคนเดียว เพราะว่าโหลเปิลเนี่ยอยู่ที่โซ่ชุนอยู่ที่ชายแดนเหมือนกัน โดยทำหน้าที่แบบว่าเป็นที่ปรึกษา แล้วเพื่อความเนียนโหลเปิลเนี่ยก็ซื้อตัวปลัดอำเภอที่ชื่อว่าหลี่เฟิง เพื่อให้ชี้ตัวบอกว่านายอำเภอเหยียนจงกับพ่อนางเอกเนี่ยเป็นคนร้ายก็คือเพื่อที่จะปกปิดเรื่องที่ทองแดงมันหายไปไงก็คือป้ายขี้ไปว่าเป็นเหยียนจงกับพ่อนางเอกเป็นคนทำแต่ว่านายอำเภอหลี่เนี่ยนะก็โดนเก็บตอนหลังก็ตายอีกเช่นกันทีนี้ตามในนิยายนางเอกเนี่ยมาสืบคดีเหมือนกันมากับพระเอกแล้วทั้งนางเอกกับพระเอกเนี่ยก็ค่อยๆตามกลิ่นไปจนรู้ว่าโหลเปิลนั่นแหละอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ถามว่าโหลเปิลต้องการอะไรก็คืออยากจะให้หน้าที่การงานเนี่ยนะของตัวเองเนี่ยพุ่งทะยานจากคนธรรมดาแล้วก็ไปรับราชการตำแหน่งสูงๆเลยไงคือโหลเปิลเนี่ยทนไม่ได้เพราะว่าตัวเองก็เก่งแต่ว่าโดนกดขี่โดนกดหัวจากโหลไทฟู่ใช่ไหมแต่ว่าแทนที่จะเลือกเส้นทางสุจริตกลับเลือกวิธีที่แบบฆ่าคนปกปิดหมกเม็ดหลอกลวงแล้วก็อ้างความดีความชอบเพื่อที่จะรับตำแหน่งไปเลยเบาะแสที่พระเอกกับนางเอกเจอที่อำเภอถงหนิวเนี่ยนะมีทั้งเรื่องที่ว่าในอำเภอเหยียนจงเนี่ยวางแผนที่จะทำนุบำรุงอำเภอถงหนิวในอนาคตไว้ตั้งเยอะเอาคนแบบนี้จะทรยศขายชาติได้ยังไงถูกไหมแล้วก็ยังเจอคนที่เชื่อมั่นในตัวในอำเภออีกบอกว่าในอำเภอเป็นคนดีไม่มีทางที่จะทรยศแน่นอน ตอนที่สืบจนแบบว่าใกล้จะเจอผลใกล้จะได้ผลลัพธ์แบบสุดๆอยู่ดีๆหมาหลงคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียคือคนที่พระเอกกับนางเอกเดาได้ว่าอยู่ในเรื่องนี้มีเอี่ยวด้วยก็โดนฆ่าตายอ้าวเบาะแสขาดตอนอีกแล้วทุกคนหลี่เฟิงก็ตายหมาหลงก็ตายคราวนี้มันจะไปหาเบาะแสจากไหนได้แล้วล่ะ หาไปหามาพระเอกนางเอกเนี่ยหาไปจนเจอศพของครอบครัวของนายอำเภอเหยียนจงแล้วนะ ยิ่งเป็นการ confirm ว่าไม่ใช่กบฏไม่ใช่หักหลังทรยศแน่นอน แต่ว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรที่จะเอาผิดโหลเปินได้ พระเอกก็เลยไปหาโหลเปินแล้วก็พูดเลย ซึ่งจริงๆแล้วพระเอกกับโหลเปินเนี่ยนะเป็นเพื่อนกันมาก่อนรู้จักกันมาก่อนด้วยนะ แต่ว่าโหลเปินเนี่ยให้ตายยังไงก็ไม่ยอมรับพระเอกนะบอกว่าแค่เพราะว่าอยากได้ตำแหน่งถึงกับต้องฆ่าคนทั้งครอบครัวฆ่าหลายคนแบบนี้ชั่วเกินไปพระเอกนะรับไม่ได้ แล้วพระเอกเนี่ยก็เลยหาทางจับโหลเปินให้ได้ ทีนี้เรื่องราวทั้งหมดมันจะไปต่อที่เมืองหลวงนะ โดยพระเอกกับชายหยวนเนี่ยร่วมมือกันสอบสวนหาความจริงเรื่องนี้จนวันหนึ่งหลังจากที่ได้หลักฐานทุกอย่าง พระเอกกับชายหยวนก็เอาราชโองการของฮ่องเต้บุกไปถึงที่สกุลโหลเลยนะ ซึ่งเขากำลังมีงานเลี้ยงกันอยู่ซึ่งในงานเลี้ยงบ้านนางเอกเนี่ยก็ไปด้วยเหมือนกัน พระเอกก็เลยเจอนางเอกที่นั่น ซึ่งพระเอกนะเรียกคนในครอบครัวของสกุลโหลมาแล้วก็บอกว่ามาเพื่อจับโหลเปิลไปที่กรมนิติบัญญัติ เพราะว่าโหลเปิลสมรู้ร่วมคิดกับหมาหลงจ้ะหลอกฆ่าเหยียนจงและครอบครัวโดยหมาหลงเนี่ยเป็นคนเอาทองแดงไป โหลไทฟู่กับเมียก็คือตกใจมากแม่โหลเปิลก็ร้องไห้ คือไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะ แต่โหลเปิลก็ยังไม่ยอมรับอีกบอกว่าไม่มีหลักฐาน แต่พระเอกค่ะก็แฉว่าเนื่องจากหมาหลงเนี่ยเห็นเหยียนจงตายใช่ไหมก็คิดได้ว่าเหยียนจงเนี่ยจะต้องโดนโหลเปิลฆ่าแน่นอน ดังนั้นหมาหลงก็เลยเก็บหลักฐานบางอย่างไว้กับตัวเพื่อเป็นหลักฐานไง แล้วพระเอกก็ตามไปจนเจอหลักฐานนั้นแล้วจ้า ซึ่งมันคือจดหมายที่โหลเปิลเนี่ยใช้เขียนติดต่อกัน ที่จริงๆแล้วเนี่ยโหลเปิลนะสั่งให้หมาหลงทำลายไปแล้ว แต่หมาหลงก็แอบเก็บเอาไว้ จริงๆในจดหมายเนี่ยมันไม่มีการลงชื่อเลยนะ แล้วลายมือก็ไม่เหมือนกับโหลเปิลแต่ว่าชายหยวนค่ะไปขุดเอาจดหมายที่โหลเปิลเคยส่งให้กับอาจารย์สมัยก่อน คือในนิยายสองคนนี้เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน แล้วกลายเป็นว่าไอ้จดหมายสมัยที่ส่งให้อาจารย์มันลายมือเหมือนกันกับจดหมายที่พระเอกได้มา ซึ่งตอนแรกฮ่องเต้ก็ไม่เชื่อไง แต่ว่าได้จัดการพิสูจน์ลายมือกับนักพิสูจน์อักษรแล้วนะว่าเป็นคนเดียวกันจริงๆโหลเปิลยอมจำนนต่อหลักฐานยอมรับแล้วว่าทำจริง เมียเนี่ยหวังเหยียนจีที่เคยดีกับนางเอกมากๆก็ร้องไห้ใหญ่เลย โหลเปิลบอกว่าให้นางเนี่ยกลับบ้านเดิมไปซะแล้วแต่งงานใหม่มันยังไม่สาย แล้วก็บอกว่าที่ตัวเองทำไปทั้งหมด เพราะว่าไม่สามารถจะรอค่อยๆไต่เต้าจากตำแหน่งเล็กๆไปได้ เนื่องจากว่าดูสิตัวเองนี่อายุมากขนาดนี้ ขนาดชายหยวนที่เด็กกว่าตั้งหลายปี ตอนนี้เนี่ยนะเป็นถึงรองเจ้ากรมนิติบัญญัติจะให้โหลเปิลเนี่ยไต่เต้าจากตำแหน่งเล็กๆน้อยๆก็คือรับไม่ได้ไง แล้วโหลเปินค่ะก็อาศัยจังหวะฆ่าตัวตายฮองเต้เนี่ยนะก็เลยจัดการลงโทษ แต่ว่าไม่ได้ประกาศออกมาชัดเจน แต่ว่าการลงโทษก็คือถอดทุกตำแหน่งของสกุลโหล แล้วก็ให้กลับบ้านเกิดที่เหอตงไปซะ ยกเว้นแค่โหลเหยากับเหอเจาจินที่รอดมาได้ เพราะว่าก่อนหน้าที่ฮองเต้นะจะส่งคำสั่งลงโทษ 1 วัน นางเอกเนี่ยแอบไปบอกกับเหอเจาจินไว้นานแล้ว เพราะนางเอกเชื่อมั่นไงว่าถ้าพระเอกลงมือต้องเจอหลักฐานแน่นอน ดังนั้นเหอเจาจินก็เลยได้ติดต่อกับเพื่อนของแม่ทัพเหอหรือว่าพ่อของนางที่ตายไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนทั้งหลายเนี่ยนะช่วยไปขอร้องอ้อนวอนฮ่องเต้ว่าถ้าโหลเหยาเนี่ยนะกับเหอเจาจินเนี่ยซวยเรื่องคดีนี้ไปด้วยยังไงคะจะให้แบบเหอเจาจินแต่งงานใหม่อีกรอบกับคนอื่นหรือไง หรือว่าจะให้เหอเจาจินเนี่ยไปตกระกำลำบากกับโหลเหยาหรือยังไงทั้งที่เหอเจาจินเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเลย แม่ทัพเหอที่ตายไปก็มีความดีความชอบด้วยนะฮ่องเต้ก็เลยยกเว้นโทษให้กับโหลเหยาแล้วก็หาตำแหน่งในชนบทให้โหลเหยาเนี่ยไปเป็นขุนนางด้วยนะ โหลเหยาก็เลยได้ไปอยู่ที่บ้านนอกตามที่เคยสัญญากับนางเอกเอาไว้ เพียงแต่ว่าคนข้างกายเปลี่ยนจากนางเอกเป็นเหอเจาจินค่ะ แล้วก็ถ้าตามนิยายนะก็คือ พ่อนางเอกก็จะรอดกลับมาได้ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะว่าในซีรีส์เนี่ยเขาจะให้คุณพ่อเนี่ยรอดมาไหม แต่ว่าจากที่ดูตัวอย่างอาทิตย์หน้านะ ยังไม่เห็นว่านางเอกเนี่ยไว้ทุกข์ไง อีกอย่างหนึ่งถ้าพ่อนางเอกเสียชีวิตจริงๆเนี่ยนะ ก็แบบมันน่าจะต้องไว้ทุกข์โดยที่ไม่สามารถแต่งงานได้ 3 ปี คิดว่ามันไม่น่าจะปรับบทเป็นแบบนั้นมั้ง อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนคือนักเขียนนิยายเขาได้พูดเอาไว้แล้วว่าเขาเนี่ยเก็บโครงเรื่องหลักๆเอาไว้หมด แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงให้มันสมจริงแล้วก็ดราม่ามากขึ้นสนุกมากขึ้น ก็ยังคงแอบคิดนะว่าขอให้พ่อนางเอกรอดด้วยเถอะ
แล้วเหตุการณ์นี้เองนะ หวังเหยียนจีนางก็จะแค้นมาก นางก็คือแค้นทุกคนที่ทำให้โหลเปินสามีต้องตาย นางก็กาหัวพระเอกชายยวนเอาไว้เลยจ้าว่านางจะต้องทวงแค้นครั้งนี้ให้สำเร็จ แล้วตอนหลังนะนางก็คือจะหายตัวไปแล้วก็กลายมาเป็น last boss ทุกคน คิดว่าผู้กำกับก็น่าจะเก็บพล็อตตรงนี้เอาไว้นะคะ ไว้รอดูกันต่อแหละ